โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2558 ค่ะ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนร่วมกับคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2558 ภาคเรียนที่ 1 ที่หอประชุมอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนินรองนายกเทศมนตรี เดินทางมาเป็นประธานในที่ประชุม และนายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนพร้อมคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน การจัดการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิด และสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง โดยจะมีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาดำเนินกิจกรรม และเพื่ออำนวยให้ผู้ปกครองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด สร้างสัมพันธภาพที่ดี และใกล้ชิดกันมากขึ้น อีกทั้งแจ้งแนวทางการดำเนินงานของทางโรงเรียน ความก้าวหน้าทางการจัดการศึกษา มีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วม ในการให้ข้อเสนอชี้แนะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา